หิ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดค่ำสิตากปลาส่งพี่ส่งน้องเราก็เฮ็ดบ่ได้ ตากไปนี่
ไปแล้วนะ อยู่นี่
ตากไปนี่ เอาบ่ได้เลยล่ะ โอ้ย แม่นผู้ใดล่ะนี่ สวัสดีจ้า
กีฬาที่มาเล่นฟุตบอล
ติ อีหล่าถอยถอยมันถึกไอโฟน พี่น้อง ฝนตก ตกจั่งซี้แหละเนี่ย ตกตกหยุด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 ตกตก ตก พอ อั่น พอหนหวยนี่แหมพี่น้อง อือ ไม่ว่าสิออกไปขายของ ก็จั่งซี้แหล้ว คันรถเพมี อั่น หลังคามันก็ไปได้อยู่ แต่ว่านี่ แต่ว่าทางไปยากยากพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากทางเรื่องถนนหนทาง ไปยากคัก อืม ตกมา อีกแล้ว ว่าสิไป อั่น คือสิเริ่มขายมื้ออื่นพู้นล่ะ เบิ่ง ถ้าซั้นก็สิไปขาย ถ้ามันตกยามมื้อเช้าเพก็สิไปขายตลาดนัดยามมื้อแลงเอา นี่ เพราะว่า อั่น มื้อเช้าตื่นขึ้นมาปวดหัวหนักหัว เป็นคือเป็นแต่มื้อคืนนี่ล่ะ คือจั่งเป็นหวัด หวัดขึ้นหัวแหม หวัดขึ้นดังแหมจ้ะพี่น้องจ๋า เพก็เลย เออว่ะ กินยามื้อเช้านี้กินยาลงไปสองเม็ด ก็บ่ทันได้ส่วง มันยังหนักหนักอยู่ นี่เบิ่งติล่ะ บรรยากาศพี่น้อง พี่น้องเราก็สั่งปลาเข้ามาแต่มันยังตากบ่ได้ก็อีกสิประมาณมื้อสองมื้อพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มันจั่งสิตากได้ ให้แต่ฝนตกนี่แหล้ว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดลำบาก ไคแหน่แต่ผักนี่ล่ะนี่ เห็นบ่ ต้นบักหุ่งก็ขึ้นใหญ่แล้วเดะ ฝนตก บรรยากาศบ้านทุ่ง ฮะ บรรยากาศบ้านทุ่งฝนตก ไสล่ะ นี่ไง เลื่อนเลื่อนระวังเลื่อน เข้ามา บรรยากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าทางเข้าทางออกมันลำบาก อั่น มื้อวานนี่เพชรพาเนเน่ไปร้านค้าค่ะ พาลูกมื่นเกือบสิล้ม เพชรก็เลยอั่นว่าเออ ให้มันนี่ดีๆก่อนให้ฝนให้พายุมันออกก่อนจั่งสิไปขาย เฮ็ดอยู่บ้านซื่อๆก็บ่มีรายได้หยังเนาะพี่น้องเนาะบ่มีรายได้มีแต่รายจ่าย ขายของเงินขายของมาก็เบิดไป บัดนี้ หาทุนหาอั่น เงินไปลงทุนเดะทีนี้ แม่นบ่พี่น้องว่า คันเราได้ขายซุมื้อซุมื้อซุมื้อจั่งซี้มันก็ยังหมุนหมุนหมุนได้อยู่เดะ อันนี้ ขายหยุดสิเป็นอาทิตย์แล้วตั้งแต่เนเน่เอ่อเข้าโรงบาล เนาะ มันก็ บ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้ขายเลย ก็สิเริ่มต้นใหม่อาทิตย์หน้ามื้ออื่นนี่ล่ะ
แล้ว
ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนตกก็สิลองเบิ่งยามมื้อวันยามมื้อ แลงไปขายตลาดนัดเอา เพราะว่ามันหยุดโดนบ่ได้ดอกพี่น้องมันหยุดโดนแล้วค่าใช้ค่าใช้จ่ายมันก็หลายค่า อั่นเงินออกหลายกว่าเงินเข้าแหมนั่นแหละ เราก็เลยแบบ เพชรก็คิดเดะเพชรก็คิดว่าเออเป็นหยัง มันคือมา ตกโพดตกว่าแท้เนาะ อืม คนเคยไปออกไปขายเนาะพี่น้องลูกค้าก็ถาม ลูกค้าก็ถามคือบ่มาขายของคือบ่มาขายของมันขายบ่ได้นี่แหล้วจั่งซี้แหละนี่คันรถเพชรมันมีหลังคามันก็ยังสิอันนี้ได้อยู่แต่ว่าอันนี้รถเพชรมันบ่มีหลังคามันก็เลย มันก็เลยยังเฮ็ดหยังบ่ได้ยัง ยังไปขายบ่ทันได้ได้ ขายก็ต้องขี่เข้าวัดอีก นี่ล่ะบรรยากาศ ยามฝนตก ก็สิเงียบเงียบเหงาเหงาแหน่บรรยากาศยามฝนตกมันก็ดีอยู่พี่น้องดีหยังติ ดี ที่ ความมีความชุ่มฉ่ำมีความชุ่มชื้นเนาะแต่ว่าทางออกทางเข้าไปมาลำบาก นี่ล่ะ บ้านทุ่งเรานี่เห็นบ่หยุดไปอีกแล้วเดี๋ยวสักพักมาอีกเด้อทีนี่ คือจั่งมันแล่นนี่แหมคือจั่งมันมันผ่านไปแล้วมันก็เอ่อก้อนใหม่ก็มาจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องมันก็เลยบ่เป็นอันเฮ็ดอิหยังว่าสิตากปลาส่งให้พี่น้องเราก็ยังตากบ่ได้ ถ้าเกิดว่าตากแล้วปลามันก็อาจสิมีกลิ่นมีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ท่าแหน่เด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่า ฝนตกก็เข้าใจกันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราแม่ค้าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ถ้าเฮ็ดไปตากไป
แม่หนูหาเจอแล้ว
เดี๋ยวสินค้า จ้า
สองคู่
เดี๋ยวสินค้าเสียหายมาก็ยากอีกเนาะจ้ะพี่น้อง เนเน่
ฮะ
สวัสดีค่ะป้าป้านานายัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีตอนไหนแม่ยังไม่เห็นเลย
สวัสดีตอนที่หนู
อ้าวสวัสดีใหม่สวัสดีสวยๆย้อนแยะพร้อม
สวัสดีค่ะ
ป้าป้านานา
ป้านานา
วันนี้หนูวันหนูอาการหนูเป็นยังไงคะหายยัง หนูหายยัง
หายแล้วแต่ว่าวันนี้รู้สึกไม่ดีอ่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกหายแล้ว
อ้าวรู้สึกหายแล้วทำไมรู้สึกไม่ดีล่ะ ฮะ ให้เพิ่นเล่นอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าฝนมันตก ยุง ยุงบักหญ้าแหมพี่น้องมันหลาย ยุงบักหญ้ามันหลายก็เลยให้เพิ่นเล่นอยู่แต่หน้าบ้าน เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งก็พาเข้าในบ้าน นี่แหละให้เพิ่นเล่น เล่นก็เล่นอยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหละบ่มีหมู่มีพวก ตาน้อยเฮ็ดหยังบุ บรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้อง เพอยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าหน้าฝนบ่เป็นตามาดอกบ้านทุ่ง มันจื้น มันจื้น มันแฉะ หน้าหนาวก็หนาวโพด หน้าร้อนก็ร้อนโพดอีหลีเด้อพี่น้องบ้านเพน่ะ บ่มีความพอดำพอดีเบิ่ง เห็นบ่ขี้ฝ้า ขี้ฝ้ามีแต่ขี้ฝ้าฝนเนี่ย มืดครึ้มครึ้มจั่งซี้ มีแต่ฝน บรรยากาศบ้านทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิเริ่มว่าสิ อั่น อั่น ตอนแรกว่าสิออกไปขายของมื้อเช้านี่ คือทรงสี อั่น นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ อากาศบรรยากาศจั่งซี้ล่ะ เพก็เลยว่าว่าไปขายของก่อนนะซั้น เว้านำตาน้อย ตาน้อยว่า โอ้ย แม่เอ้ย เจ้าสิเสี่ยงอยู่บ่ซั้น ถ้าเจ้าเฮ็ดของมาสินค้าเสียหายเจ้า เงินลงทุนเจ้าก็สิร่อยหรอไปอีกเดะซั้น เพก็เลย เออ แม่นอีหลี ฝนตก ก็เลยสิคั่วพริกคั่วข้าวคั่วส่งให้พี่ให้น้องเราเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สินค้าก็สั่งได้ แต่ว่า อ่า มื้อสองมื้อนี้ฝนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าสิตากปลาล่ะ บ่ทันได้ส่งให้ลูกค้าสองสามเจ้า ว่าสิตากมันก็ตากบ่ได้ ก็รอก่อนเด้อลูกค้าเด้อ รอก่อน อย่าเพิ่งเนื้อเบื่อ อย่าเพิ่งหน่าย อัน อันเฟซเพเฟซเก่ามันเข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง ตาน้อยแปะเฟซใหม่ให้แล้ว แปะลิงก์เฟซใหม่ให้ เพราะว่า อั่น อ่า โทรศัพท์มันดับ แล้วบัดนี้มันก็เข้าอิหยังบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่พอเพเข้าไป มันก็เด้ง มันก็เฟซเก่ามันคือมันบ่เห็นเลยอะ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดคืนบ่ได้ เพเฮ็ดบ่เป็น บัดนี้ก็เลยได้เฮ็ดเฟซใหม่ พี่น้องคนใดที่เป็นหมู่ในเฟซในนั้น เฟซเก่าเพเพก็ add มาเฟซใหม่เพเด้อ add มาหาเฟซใหม่เพแหน่ เพลงไว้อยู่จ้ะ ตาน้อยเลาลงไว้ให้อยู่ add มาหาเฟซใหม่เพแหน่ เพสิให้เพนำ add อัน อัน เพก็นำ add อันที่เท่าที่เพ add ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ มื้ออื่นถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเราก็สิขายของตามปกติเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าพี่น้องหน้าฝนแบบนี้สู้ๆคือกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า